ฮอนด้า ซีวิค สองพันยี่สิบหก ยังคงสานต่อความสำเร็จของรถยนต์คอมแพคที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก โดยผสมผสานดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเทคโนโลยีล้ำสมัยและชื่อเสียงด้านความทนทานของ Honda ไว้ในแพ็กเกจที่ดูพรีเมียมยิ่งขึ้นตั้งแต่แรกเห็น ภายนอกถูกออกแบบใหม่หมดให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากกว่าเดิม เส้นสายคมชัดและสัดส่วนที่กระทัดรัดลงตัว กระจังหน้าแบบใหม่กว้างขึ้นรับกับไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวบางที่ให้ความรู้สึกมั่นใจและปราดเปรียว กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เน้นความต่ำและกว้าง ช่วยให้รถดูมีบุคลิกดุดันและเกาะถนนยิ่งขึ้น ด้านข้างตัวถังเพิ่มเส้นสายคมชัดช่วยสร้างมิติที่สะดุดตา ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่เข้าคู่กับไฟหน้า ฝากระโปรงท้ายโค้งเรียบเนียนและกันชนท้ายที่มีรายละเอียดคล้ายดิฟฟิวเซอร์ เพิ่มบรรยากาศความสปอร์ตอย่างลงตัว สีตัวถังใหม่ในโทนเมทัลลิกหลากหลายเฉดช่วยให้ซีวิคคันนี้ดูโดดเด่นยิ่งขึ้นบนท้องถนน ในส่วนของขุมพลัง Honda ยังคงนำเสนอเครื่องยนต์ สอง ตัวเลือกเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่แตกต่างกัน รุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรแบบ สี่ สูบให้กำลังที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนรุ่นที่ต้องการสมรรถนะเพิ่มขึ้นจะมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบชาร์จปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองดียิ่งขึ้น ให้แรงบิดทันใจอัตราเร่งที่กระฉับกระเฉงและยังคงรักษาความประหยัดเชื้อเพลิงไว้อย่างยอดเยี่ยม เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ได้รับการปรับแต่งให้ตอบสนองคล้ายเกียร์ธรรมดามากขึ้น ทำให้การขับขี่เป็นธรรมชาติและสนุกกว่าเดิม สำหรับสายขับที่ชื่นชอบความเร้าใจ Honda ยังคงมีเกียร์ธรรมดาให้เลือกในบางรุ่นย่อย เพื่อเก็บรักษาเอกลักษณ์ของ Civic ไว้อย่างครบถ้วน ด้านช่วงล่างปรับจูนใหม่เพื่อความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความนุ่มนวล สามารถซับแรงกระแทกบนถนนในเมืองได้ดี และเมื่อวิ่งทางไกลก็ยังให้ความมั่นคงและมั่นใจ พวงมาลัยเบาและคล่องตัวเมื่อขับในความเร็วต่ำ แต่ให้ความแม่นยำและมั่นใจเมื่อเข้าโค้ง เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยกระดับมาตรฐานขึ้นไปอีกขั้นดีไซน์คอนโซลเน้นความเรียบง่าย พรีเมียมและกว้างขวางแผงหน้าปัดแนวนอนช่วยให้ห้องโดยสารดูกว้างขึ้น ตกแต่งด้วยตะแกรงลายรังผึ้งที่ซ่อนช่องแอร์ไว้อย่างเนียนตา จออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ขึ้นความละเอียดสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทุกรุ่นย่อยบางรุ่นมาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลคมชัดและปรับเปลี่ยนข้อมูลได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความเร็วเส้นทางนำทางหรือระบบช่วยขับขี่วัสดุภายในปรับปรุงใหม่ให้มีคุณภาพสูงขึ้น ทั้งพลาสติกแบบ soft touch การตกแต่งด้วยอลูมิเนียมและเบาะนั่งที่เลือกได้ทั้งผ้าและหนัง เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระดียิ่งขึ้น เหมาะกับการเดินทางไกลส่วนผู้โดยสารด้านหลังก็ได้พื้นที่วางขามากขึ้นจากการจัดวางห้องโดยสารที่ชาญฉลาด ฮอนด้ายังใส่ใจเรื่องความเงียบโดยเพิ่มวัสดุซับเสียง ลดเสียงลมและเสียงถนนทำให้การนั่งในห้องโดยสารสบายขึ้นอย่างชัดเจน ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Honda Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Honda Sensing เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทุกรุ่นย่อย ครบครันทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถในเลน ระบบอ่านป้ายจราจร ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนมุมอับสายตารุ่นสูงสุดยังมีระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในพื้นที่แคบ สำหรับความสะดวกสบายยังมีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C หอลายจุด และชุดเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose ที่มอบประสบการณ์การฟังเพลงที่เต็มอรรถรส การจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆ ยังเน้นความง่ายต่อการใช้งานและอินเทอร์เฟซของจอก็ได้รับการพัฒนาให้ใช้งานลื่นไหลกว่าที่เคย ในด้านราคา Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงวางตำแหน่งให้คุ้มค่าเช่นเคย รุ่นเริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน ปลายถึง แปดแสน บาทไทย เหมาะกับผู้ซื้อกลุ่มวัยรุ่นครอบครัวเล็กหรือคนที่มองหารถที่ขับดีและ